สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ก้อยปลา บ่าวท้าวคั้นไอ้มดแดงนะครับ พี่มดแดง ไปเอามาหว่างหั่น น้องสาวบ่ทันมา บ่าวท้าวว่าเทิงสิจับอันกล้อง เทิงสิคั้น บ่ได้พี่น้อง คั้นไว้เรียบร้อย คือคั้นมดแดงใส่กับเกลือนะครับ พี่น้องบางท่านเพิ่นเคยเฮ็ดแล้วล่ะนะครับ เนาะ เดี๋ยวอันบ่าวท้าวตึกแหนำเด้ ตึกแหนำนะครับ ก็คือไปเบิ่งอยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า มาเบิ่งวิธีการปรุงนะครับ มีข้าวคั่ว มีพริก มีชูรส แล้วก็มีผักหอม หอมชี หอมสะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมหรือว่าหอมบัวนะครับ มาเบิ่งวิธีการปรุงนำบ่าวท้าว อันนี้เฮาบ่ทันใส่เครื่องนัว เพราะว่าเฮาเอาเกลือลงไปแล้วนะครับ เอาเครื่องนัว เครื่องเค็ม ใส่ชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ นี่ ใส่ลงไปพี่น้อง เอาข้าวคั่วพร้อมเด้ พี่ มันหอมนำอันนี้พี้แหละ ข้าวคั่ว เพิ่นว่าอันใส่บักกอกแซ่บเพิ่นว่า บ่าวท้าว ใส่เบิดแล้วเนาะ <laughs> โอ้ เอาแบบเผ็ดๆ โลด พู้นนะ บ่ทันใส่อันนั้นเด้พี่น้อง บ่ทันใส่อันเกลือ บ่ทันใส่อันนั้น เพราะว่าบ่าวท้าวคั้นไปแล้ว เอาหอมลงไป ให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ จับบักพริก เอาไว้ใส่แจ่วนำ เฮ็ดแจ่ว
มีเรื่องพริกซอย
แม่น เอ้ย พู้นน่ะ เอาลงไปนำ ปาด บ่าวท้าวเอามือจับเอาโลด ใส่เนาะบ่วงเนาะ เบิ่ง เอาบ่วงคั้นมันก่อนนะ เอาบ่วงใหญ่บ่าวท้าวนี่ละโลดพู้นน่ะ พู้น เฮ็ดคือคล่องอยู่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ ผงมือใหญ่เลย พู้นน่ะ <coughs> โอ้ กลิ่นข้าวคั่ว เบิ่ง ซิมเบิ่งจักหน่อยก่อน โอ้ คือผงดีแท้ เบิ่ง เอาเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งดู ตอนซิมพู้นน่ะ บ่ต้องใส่ปลาแดก บ่ต้องใส่อันนี้ พอดี พี่น้อง นี่ ไป ผงผู้ใหญ่เลย เดี๋ยวไปแซ่บๆ กันกับบ่าวท้าว เดี๋ยวปรุงน้ำต้มจักหน่อยนะครับ ไปแซ่บๆ กันมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา เรียบร้อยนะครับ ก้อยปลา โอ้ หลายโพดมื้อนี้ <laughs> สิกินเบิดบ่เนาะ ต้มปลาเอามาซดฮ้อนๆ กับแจ่วขี้ปลานะครับ แกล้มกับหมากมะระ หมากผักไส้นี่นะ เอา ยังหน่วยน้อยๆ อยู่ หน่วยบ่ใหญ่นะครับ บ่หลายปานใด กับพริกหน่วย หอมสะระแหน่ ผักชีซ้าง กับผักนี่พี่น้อง บ่าวท้าวมากินรอบก่อน ผักกาด ไอ้อิหยังก็เพิ่นน่ะ ยายเพิ่นว่าผักกาดห่อนะครับ กับบักถั่ว ข้าวก็ฮ้อน อันนี้ก็ฮ้อนมื้อนี้ <laughs> ข้าวฮ้อน เอ้า เอาอังไว้ก่อน พี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่ากินข้าวเละ ข้าวแลงซะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่นคือซิ่งแท้เนาะ ขับรถก็ได้ วันสนามแข่ง โอ้ย โอ้ย เย็นเลยตัวนี้ เอ้า เย็นแล้วก็บ่อันนั้นตัวเนาะ เบิ่ง เอาวางไว้ นี่ เอาไว้ให้การ ไว้ให้การ มาพี่น้องมา ซดกับก้อย เบิ่งพี่ บ่าวเฒ่าว่าแซ่บนำตัวนี้ล่ะ ซาว่าลองกินชุดก่อนนี่ ออกสิเปรี้ยวๆ บัดเอาออกมาแต่ติ๊บ <laughs> เอามาอังไว้ ผัดเป็นสิแห้งๆ เลย พอลมพัด นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน มีแต่ใบใหญ่ๆ มา ฝูงบินต่ำ มากินนำบ่ ปานยังแฮ่นๆๆๆ อยู่ พุ้นน่ะ บักหลายคันกลับไปกลับมา เอ้า บัดเทื่ออันนั้นลงมา แบบว่าลูกฉันเป็นคนดี แบบว่า <laughs> กัดดีครับ ถ้ามื้อแลงจั่งซี้แฮ่ง รถแฮ่งหลายพี่น้อง อย่าสิไปอันนั้นเถาะ จดเอามึงล่ะ ตึกปลา บ่าวท้าวตึกปลามื้อนี้ เฮ็ดก็เฮ็ดเอง <laughs> พี่น้อง เฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเองเพิ่นว่า ตึกปลาให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวท้าวไว้ท้ายคลิป คือเหนียวแท้เนาะ ต่างกินข้าวแลง ต่างกินข้าวแลงไปนำพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ มันส่วน ถอยมา อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวกินมื้อนี้ มันมีก้าง มดแดงกัดจนเรียบร้อยค่ะ เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน เอาเบิ่ง กินผักบั่วลงไป อยู่ในต้มปลาว่ามันแกง ว่ามันกินแกงปลา ม้างก่อน เอาเพิ่นไปม้างซะ เอากัน ม้าง วนหลาย การก็ได้ คุณข้ามไปคุณไป ใส่บักพริก ใส่พริกลงไป เผ็ดเลย หั่นที่นี่นะแม่ ซดน้ำต้มนัวๆ เข้ากันคัก กับต้มปลา กับต้มปลา ปลาโว้ย <laughs> กับก้อยปลา เข้ากันดี โอ้ย เดี๋ยวๆ เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย แนวมันอันนั้น กินบักพริกหน่วยกับบักพริกซอยลงในนี่ โอ้ เผ็ด บักพริกขาว ถอยเด้อ เพิ่นคือมาดีแท้ล่ะ เบิ่ง ลองเบิ่งผักบั่ว พันใส่กันเบิ่งกันนะ กินได้หลายคน เพิ่นว่า สรท หิมสระ เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ข้าวกับข้าวฮ้อนบัดนี้ ใส่กับแนวเผ็ดๆ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง โอ้ย ข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อน เดี๋ยวสิกินเมี่ยงแต่ก้อยปลาซะเว้ยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่เมี่ยงแต่ก้อยปลาโลด เบิ่ง ใส่เมี่ยงก้อยปลา พันเมี่ยงก้อยปลาพี่น้อง โอ้ ตักถืกบักตอนบักพริกนำเลย นี่ นี่ แซ่บคัก ใส่กับใบอันนี้เด้อ เพิ่นว่าผักกาดฮ้อ เอิ้นนำเพิ่น แม่บ่าวท้าวดอก เพิ่นว่าผักกาดฮ้อเพิ่นนะ เข้าบ่ได้มันฮ้อน <laughs> ผักกาดฮ้อ เจอผักกาดหินแล้วบัดนี้ ผักกาดหิน โอ้ย เอาเบิ่ง ใส่นี่ โอ้ คือสิหินขึ้นดังหาเลย ซดกิน ซดกินแต่น้ำต้มมัน เอาการ ถอย การเพื่อนยาก โอ้ย อุ้ย คักพี่น้อง กินข้าวฮ้อนๆ กับอันน่ะ ก้อยปลากับบักพริก โอ้ย เทิงเผ็ด เทิงแซ่บ เข้ากันขนาด ผักหลาย อันนี้ก็หลายมื้อนี้ บ่เบิดพี่น้อง ต่างกินข้าวแลงนี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ ตะเว็นตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับ 5 โมงครึ่ง ตะเว็นยังอยู่สูงเลยพี่น้อง คุมื้อนี้ 5 โมงครึ่ง คือแต่กี้นี่ห้วย พุ้นแล้ว อยากไปทั้งตกดินทั้งมืดพุ้นแล้ว คือแล้วแต่ฤดูกาล แล้วแต่ยามนะครับเนาะ ยามนี่ก็สิ เขาเอิ้นว่ายามค่ำ นานค่ำ 6 โมงกว่าก็ยังบ่ทันค่ำนะครับ เอา ก็เริ่มฮ้อนนะครับ บางหม่องเริ่มหนาว บางหม่องฝนตกนะครับ ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งพี่น้องทั้งซาเห็นข่าวน่าสิแม่นอยู่เนาะ ทั้งพี่น้องทางภาคใต้นะครับ ฝนตก น้ำป่าไหลหลากก็ระมัดระวังนะครับพี่น้อง เอา ฝากพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งคลิปบ่าวท้าวตึกแหอยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ตึกแห 3 บาท 4 บาท กับปลาเลี้ยงไว้อยู่ในหนองนี่ล่ะนะครับ ตึกมาก้อยนะครับ ตึกมาก้อย มาต้มแซ่บๆ ฝากพี่ต่อน้องนะครับ เอา ฝากพี่น้องคือเก่า อย่าลืมไปเบิ่งคลิปบ่าวท้าวตึกแหนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ มาพี่น้องมา เห็นถือแหนี่สิไปตึกปลาครับพี่น้อง ตึกปลาหนองนี่ล่ะ หนองอ่าว เอาปลาขาวมาก้อยครับ ก้อยปลา มาตึกนำบ่าวท้าวครับพี่น้อง มา ตึกห้าวโลด ตึกห้าวโลด <laughs> เอาเบิ่ง โอ้ พู้นน่ะ โอ้ มาสั่นแท้ท่า เอา มาชมนำกันพี่น้อง มาชมนำกัน บ่าวท้าวสิตึกห้าวโลด โอ้ บ่มีไม้บ่ล่ะ บ่ทันได้เอาไม้ขึ้นเด้นี่ โอ้ย มาถอนหลักเขา <laughs> มาพี่น้องมา มือกล้องอย่ากลิ้งลงเด้ อ้าว มาพี่น้องมา เลี้ยงไว้นี่ล่ะ มันจั่ง หม่องอันปลาเลี้ยงไว้ มันจั่งมี มันจั่งหลาย เอา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ จวดเลยไฟมัน พี่ หันมาทางพี้ให้พี่น้องเบิ่ง มาคักแท้บัดนี้ ห่วย คือบ่ดิ้นจักโตล่ะ ดิ้นอยู่ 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 โอ้ ถืกบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฮะ จัก คือบ่ติงบ่ดิ้น บ่ติงบ่ดิ้นเลย น้ำบ่เลิกพี่น้อง เฮ้ย นั่น ถืกอยู่ ถืกอยู่ มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น บ่แม่นไปของอันเครือ บ่แม่นไปของไม้บ่จัก ดีดยึดโลด ห่วย คือเงียบแท้ โอ้ย โอ้ย ขี้ตมซ้ำพ้อ ปลานิล ปลานิลสองโต ได้ปลานิล มา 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 ปลด โอ้ คือตัวใหญ่แท้ ใส่ละ คุ เอาคุมาเนี่ย เอาเพิ่นอยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง
ปลานิล
ปลานิล เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ยอมคักเด้อปลานิลนี่ ปักเก็บให้ ว่ามันปลาดุกพุ้นนี่ ต้ม ต้ม ห่วย ตื่นนะเว้ย อ้อ มา ต่อพี่น้อง ต่อ <laughs> อยู่ทางใดล่ะ โอ้ย มันเข้าเหอะบ่เอา สูนเหอะให้แหน่ แม่น
ฟังหัวจัก
ใส่ ย่างข้ามได้บ่ล่ะ เอา เลิกบ่ บ่ เอามา ข้อยสิลัด เจ้าดันเหอะมาพี้ โอ้ เอาดันเหอะมา ข้อยสิหว่านลัด ลงน้ำแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> อาบน้ำ อาบน้ำ โอ้ย พุ้น มันอยู่พุ้น น้ำบ่เลิกดอกพี่น้อง พอดีหนองใกล้บ้านใกล้เฮือนนี่ล่ะ ฮะ ไล่มา ข้อยสิถ่าอยู่นี่ พุ้น หันไปเบิ่งทางผู้ไล่พุ้น <laughs> เอา เอา เอาเลยเด้อนี่
เอาเลย เอาเลย
โอ้ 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 ล้ม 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 โอ้ย
โอ้ย มันอยู่เหอะใหม่
โอ้ย คือบ่ติงเลยเนาะบัดนี้เนาะ
อยู่เหอะ
ฮะ
เป็นฟอง
ติงอยู่บ่ โอ้ย ออกแล้วมัน
บ่ออก
ฮะ จักแล้ว เออ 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 นี่แปลว่าเจ็บ โอ้ย แหคือขาดป่องใหญ่แท้บัดนี้ เอาเบิ่งไกลๆ เอาเด้อพี่น้อง โอ้ ตึกตักตึกตักอยู่ จักสิถืกจักโตแล้วมันนี่ โอ้ย บ่อนตึกตักไม้นี่บ่เนาะ โอ้ ปลานิล ปลานิล เออ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ คือใหญ่แท้วะ
ตัวหนึ่งสองตัว
เออ สอง โอ้ย ดูนะ
สองสามตัวอยู่
เออ เออ เออ
สามตัวอยู่
โอ้ย เหยียบน้ำ เหยียบน้ำ ไอ้น้ำท่าน โอ้ ตายมันนี่ เดี๋ยวสิหว่านนี่ เพิ่นคิดว่าเพิ่นไปอยู่เหอะ พี้ เพิ่นมาอยู่พี้ เนี่ย เดี๋ยวสิจัดให้เพิ่น แม่น บ่อน เบิ่ง ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง <laughs> ได้มาแล้ว ใส่ละคุ
ขึ้นไปเทิง
ขึ้นไปเทิงบ่ เอา โอ้ย พุ่นน่ะ ปลามันบ่คือตัวใหญ่แท้
ปลามัน
ฮะ
ปลานิลมัน
ปลานิลมัน มันปลามัน ปลานิลมัน บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ก้อยปลา เนี่ย ปลาขาวตัวนี้ปล่อยเนาะ โอ้ ปลาปาก เอาอยู่บ่ปลาปาก
ฮะ ปลาปาก ฮะ ปลาปากก็มี
เอาไปปิ้งอยู่บ่
เอา เอา เอา
โอ้ เอา <laughs> เอาไปปิ้ง โอ้ย
นั่น นั่น นั่น
นั่น โอ้ย จะไปไหนรอด สิมื้อหน้า
เพิ่นว่าแต่สิบ่เอา
<laughs> เอา โอ้ย พี่เด้
ยังมีอีกอยู่น่ะ
โอ้ ปลาปากสาม เบิ่ง เอาอีกจักบาทพี่น้อง เดี๋ยว บาทนี้สิไปใส่แจนั่น เออ ข้อยว่าจังใดมันก็อยู่ใต้กระสังแท้ คาดว่า
คาดว่า
เออ คาดว่า เอา หัว จอในกระสังนี่เป็นหยังล่ะ
บ่ มันต้องมีง่าไม้บ่ล่ะ
ง่าไม้ ง่าไม้
นี่เด้ ง่าไม้นี่ เออ เอามาแจพี่น้อง แจ
เอาเบิ่งไกลๆ เอาเนาะ
เบิ่งไกลๆ แหละเนาะ เอา
ท่าอยากสั่นแหน่จักหน่อย
ลงมาได้มื่นได้ตะลุยเลยได้หั่น เออ ได้การ ได้การ แตกอยู่ เอา บาดนี้ บาดสุดท้าย ฮะ บ้า โอ้ ออกเลย ออกไปเลย แม่น เออ ออก ในมือมันหยุดอยู่ไหม โอ้ ใส่เลยเนาะ โอ้ ถืกอยู่ ถืกอยู่ สิอยู่บ่เนาะบัดนี้ เออ นี่ ปลานวลจันทร์ โอ้ นวลจันทร์ตัวหนึ่ง นี่ เอา พอแล้วพี่น้อง มันหลายตัวอยู่ ไป เดี๋ยวไปก้อยใส่มดแดงแซ่บๆ นำกันกับบ่าวท้าว ก้อยใส่มดแดงครับมื้อนี้ เอาขึ้นมาเทิงพี้โลด โอ้ย นี่ เอาเบิ่ง ท่าขึ้น เออ ขึ้นยาก เออ โอ้ ปลานวลจันทร์คือตัวใหญ่เลย พู้นนะ โอ้ พอดี พอดีเลย ไป จัดการ เรียบร้อย